หะดีษที่ 6 ออกห่างจากสิ่งที่คลุมเครือ จากท่านอบูอับดุลละห์นั่นคือ อันนุฮ์มาน อิบนุบาชีร รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงสิ่งที่อนุมัติฮาลาลนั้นชัดเจน และสิ่งที่ต้องห้ามฮารอมก็ชัดเจนเช่นกัน และในระหว่างทั้งสองนั้นคือสิ่งที่คลุมเครือ ซึ่งผู้คนส่วนมากไม่รู้ ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ระแวดระวังและป้องกันตัวจากสิ่งที่คลุมเครือ แท้จริงเขาได้ให้ศาสนาและเกียรติของเขาใสสะอาดปลอดมลทิน และใครก็ตามที่ตกอยู่ในสิ่งที่คลุมเครือ ก็เสมือนกับว่าเขาได้ตกอยู่ในสิ่งที่ต้องห้าม เปรียบดังเช่นผู้ที่เลี้ยงปศุสัตว์อยู่รอบๆบริเวณเขตหวงห้าม ซึ่งมันเกือบจะเล็ดลอดเข้าไปกินในเขตหวงห้ามอยู่แล้ว พึงทราบเถิดว่าทุกๆกษัตริย์ย่อมมีเขตหวงห้าม และพึงทราบเถิดว่าแท้จริงเขตหวงห้ามของอัลลอฮ์คือบรรดาสิ่งต้องห้ามทั้งหลาย พึงทราบเถิดว่าในร่างกายมนุษย์นั้นมีก้อนเนื้อชิ้นหนึ่ง เมื่อมันดีร่างกายทั้งหมดก็จะดีตามไปด้วย และถ้าหากว่ามันเสียร่างกายทั้งหมดก็จะเสียตามไปด้วย พึงทราบเถิดว่ามันคือหัวใจ หะดีษบันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม